สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ถนนเส้นนี้เส้นไปวัดพิมลมังคลารามนะครับ ตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เส้นนี้ห้ามผ่านนะครับแต่ว่า จะลองผ่านไปดูนะครับว่ามันจะลึกแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ ก็มาล้างรถได้สบายเลยนะครับนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่เล่นน้ำของเด็กๆในชุมชนนี้นะครับ น้ำท่วม โอ้เด็กๆก็เล่นน้ำสบายเลย มันลึกแค่ไหนลูก ลึกแค่ไหน โอ้ โอ้ลึกอยู่นะนี่ แต่ก่อนเป็นทุ่งนาป่ะเป็นนาข้าวป่ะ
มันเป็นมันเป็นพื้นครับมันเป็นดิน
เป็นดินเฉยๆเนี่ย
ตรงนี้มันจะเป็นสาครับ
โอ้ระวังตกน้ำเด้อ
ครับ
<laughs> อ๋อ นี่ว่าจะผ่านไปดูนะครับว่ามันจะลึกขนาดไหนนะครับนี่ เพิ่งเคยมานะครับ มามาเจอทางน้ำท่วมพอดีนะครับ
โอ้เด็กหน่อยนะ
เราจะไปเล่นน้ำกัน นี่เลยนะมอไซค์มาได้ โอ้โห
โอ้ยลึกลึกลึกไม่ไปไม่ไป
โอ้โห มอไซค์มาได้สบายนะครับรถยนต์ก็สบายเช่นกัน
อืม
มันมันหอดใสเนี่ยท่วมหอดใส
มันไปแค่นี้ละน้อยๆเดียวเนี่ย
อ๋อ
เอาลอกนั่นเนี่ยน้อยๆ
อ๋อ ไปวัดได้หน่อยเนาะ ไปวัดพิมลมังคลารามได้เนาะ ครับผมขอบคุณครับเอา เมื่อนี้มาเจอพอดีนะครับ ไปมาเที่ยวน้ำท่วมครับพี่น้องโอ้ล้างรถไปน้ำ ล้างรถไปในตัว ก็ประมาณครึ่งล้อแหละครับนี่ นี่ บรรยากาศ โอ้ผักตบชวาเยอะแยะเลยนะ ผักปอดลอยมาจากไหนบ้างนี่ โอ้ ตำบลโคกจานครับ นี่ มาเล่นน้ำ โอ้โห ก็มาเล่นน้ำสบายเลยนะครับนี่วัยรุ่น ท่วมนิดเดียว <laughs> เออวัยรุ่นมาเล่นน้ำ นี่สบายสบาย สบายสบายหมดแล้วครับน้ำท่วมแค่นี้ครับ หน้าโรงเรียนอะไรไม่รู้นะนี่โรงเรียนโคกจานบอก เออน้ำท่วมเข้าไปในสนามแล้ว เออ สุดยอดเลยครับผ่านแล้วนะครับ อีกช่วงหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็จะไปทาง วัดพิมลมังคลารามนะครับเด็กๆก็โอ้ เป็นสถานที่เล่นน้ำ สบายเลยตอนเย็นครับนี่ <laughs> รถก็พอผ่านได้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้เป็นสถานที่ เล่นน้ำของเด็กๆแล้วนะครับ อยู่บ้านโคกจานครับ เด็กๆเล่นน้ำสนุกสนานกันใหญ่เลย ก็ตัวนี้น่าจะเป็นทางน้ำครับเนี่ยครับ น้ำเอ่อล้นทุ่งนาแถวนี้เลยนะครับ ทางเส้นนี้ก็จะไปทางวังหินครับ เส้นไปวัดพิมลมังคลารามครับผมจากโคกจาน นี่รถก็กำลังผ่านมาครับ เดี๋ยวเราก็ผ่านไป เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับเป็นสถานที่เล่นน้ำโอ้โห นี่เลยนี่เลยบรรยากาศ ตอนเย็นครับบรรยากาศตอนเย็น โอ้ปีนี้ครับน้ำท่วม นี่เลยผ่านไปแล้วผ่านไป ถือว่าได้ล้างรถด้วยนะครับล้อรถ <laughs> เออสุดยอดครับผม สวัสดีครับวันนี้มาชมทะเลนะครับทะเลแถว ตำบลโคกจานครับผมตอนนี้ลมเย็นสบายเลย ช่วงนี้น้ำท่วมครับ นี่ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำครับ ลมเย็นสบายเหมือนทะเล เหมือนมาเที่ยวทะเลกันครับ <laughs>